หนังเรื่องนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากชีวิตของเดวิดมาร์คผู้ที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยว่าอาจจะเป็นคนฆาตกรรมเคที่ภรรยาสุดที่รักของเขาหลังจากเธอได้หายตัวไปอย่างปริศนากว่า 20 ปี หนังจะพาเราย้อนกลับไปยังจุดเริ่มต้นและจุดจบของความรักของพวกเขาจอห์นฮับสตูดิโอขอเสนอออกุสติงเปิดเรื่องมาเดวิดก็กำลังให้การในชั้นศาลเขาได้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการตายของแม่ที่จู่ๆเธอก็กระโดดจากหลังคาบ้านใต้ต่อหน้าต่อตาเดวิดแล้วภาพก็ตัดไปตอนที่เดวิดยังเด็กเขาได้ทำกิจกรรมที่สนามหญ้ากับแม่และลูกพี่ลูกน้องอย่างสนุกสนานทำให้เราได้เห็นว่าเดวิดกับแม่รักและสนิทกันมากตัดภาพกลับมาที่นิวยอร์กปี 1971 เดวิดเป็นลูกชายของสแตนฟอร์ดนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เดวิดก็กำลังจะโทรไป confirm กับพ่อเรื่องที่จะไปร่วมงานเลี้ยงแต่ทว่าพ่อกลับสั่งให้เดวิดแวะไปซ่อมท่อประปาให้กับผู้เช่ารายใหม่ของอพาร์ตเมนต์ของพวกเขาซึ่งเดวิดก็อารมณ์เสียมากเพราะเขาอยู่ในชุดทักซิโดแล้วซึ่งผู้เช่าคนนี้ก็คือเคที่นักศึกษาสาวที่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่ทำให้ทั้งสองตกหลุมรักกันทันทีตั้งแต่แรกเห็นเดวิดไม่รอช้าถือโอกาสนี้ชวนเธอไปร่วมงานเลี้ยงด้วยกันโดยความที่งานเลี้ยงมันน่าเบื่อมีแต่นักธุรกิจเดวิดก็เลยพาเคที่ออกมาเดินเล่นข้างนอกทั้งสองพูดคุยกันอย่างถูกคอทางด้านของสแตนฟอร์ดพอรู้ว่าลูกชายหายไปเขาก็ค่อนข้างจะผิดหวังเพราะเขาอยากจะให้เดวิดมาเรียนรู้งานและสืบทอดกิจการต่อจากเขาจากนั้นเดวิดกับเคทีก็ตกลงคบกันแล้วก็ย้ายไปเช่าบ้านที่ชานเมืองและเปิดร้านอาหารคลีนที่มีชื่อว่าออกุสติงในวันที่เดวิดตีเทนนิสกับพ่อพ่อก็ได้บอกให้เดวิดย้ายกลับมาทำงานกับเขาและเลิกกับเคที่ซะเพราะเธอไม่เหมาะสมกับเดวิดซึ่งเดวิดก็ปฏิเสธพ่อเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาหลังจากนั้นเคทีก็พาเดวิดไปเจอกับครอบครัวของเธอซึ่งทุกคนก็ต้อนรับเดวิดเป็นอย่างดีแต่มันก็มีบางอย่างที่ทำให้เดวิดรู้สึกไม่อยากนั่งอยู่ตรงนั้นนานเขาเลยปลีกตัวออกมานั่งเล่นข้างนอกซึ่งเคทีก็เป็นห่วงเลยตามไปดูเดวิดในเวลาต่อมาทั้งสองก็ตกลงแต่งงานกันซึ่งพ่อก็ไม่เห็นด้วยแต่ก็ไม่ได้ขัดขวางอะไรหลังจากงานแต่งงานจบลงพ่อแม่ของทั้งสองฝ่ายก็นัดทานอาหารกันและตอนเช็คบิลพ่อของเดวิดก็ได้หารค่าอาหารกับแม่ของเคที่คนละครึ่งซึ่งแม่เคที่ก็ยินดีที่จะจ่ายแต่เดวิดก็รู้สึกเสียหน้าที่พ่อทำแบบนั้นเวลาผ่านไป1 ปีพ่อก็ได้มาเยี่ยมเดวิดกับเคทีเขาก็พยายามที่จะโน้มน้าวลูกชายให้กลับมาช่วยงานเหมือนเดิมซึ่งเดวิดก็ยังยืนยันว่าเขามีความสุขที่จะอยู่ที่นี่พ่อก็เลยใช้ไม้ตายบอกว่าอยู่ที่นี่มันลำบากเคที่ควรได้อยู่ที่ดีๆมีสิ่งอำนวยความสะดวกและปิดท้ายด้วยว่าเคที่เธอสวยเหมือนแม่ของเดวิดและเธอควรได้รับสิ่งดีๆและนั่นก็เป็นจุดที่ทำให้เดวิดตัดสินใจคืนบ้านเช่าแล้วย้ายมาอยู่นิวยอร์กเพื่อช่วยงานที่บริษัทของพ่อเพราะเขาอยากจะให้เคที่สบายซึ่งพ่อของเดวิดก็ดีใจมากแต่ดูเหมือนว่าเดวิดดูจะไม่มีความสุขกับงานเลยแม้แต่น้อยหลังจากทำงานกับพ่อเดวิดก็มีเงินซื้ออพาร์ตเมนต์สุดหรูให้กับเคทีทั้งสองมีความสุขมากที่ได้สร้างครอบครัวที่นี่แล้วทั้งสองก็ดื้อดื้อดื้อดึมกันหลังจากเสร็จภารกิจเคทีก็ได้พูดถึงเรื่องลูกกับเดวิดแต่ทว่าคำตอบที่ได้กลับมา มันทำให้เธอผิดหวังเพราะเดวิดไม่อยากจะมีลูกเดวิดเดินหนีหลบเข้าไปในห้องน้ำเพื่อตัดบทพร้อมกับพูดคุยคนเดียวเหมือนคนบ้าซึ่งนั่นทำให้เคที่ประหลาดใจไม่น้อยหลังจากนั้นเดวิดก็ได้นัดเจอกับเดโบราเพื่อนสนิทตั้งแต่วัยเด็กเคที่ก็ตื่นเต้นมากที่ได้เจอกับเดโบราเพราะเคที่เป็นแฟนหนังสือของเดโบราเคที่เมาท์มอยกับเดโบราจนได้รู้ว่าเดวิดต้องเติบโตมาด้วยความเจ็บปวดเพราะเดวิดได้เห็นแม่ตายต่อหน้าต่อตาของเขาและนี่ก็อาจจะเป็นเหตุผลส่วนหนึ่งที่ทำให้เดวิดไม่อยากจะมีลูกวันต่อมาเดวิดก็นัดทานข้าวกับเดโบราเธอก็ได้แซวเดวิดว่าจะมีลูกเมื่อไหร่เดวิดก็ส่ายหน้าและบอกว่าไม่มีทางซึ่งเดโบราก็ดูเหมือนจะรู้ดีว่าเดวิดกลัวอะไรเธอก็เลยแนะนำนักบำบัดที่อาจจะช่วยเดวิดได้ซึ่งเดวิดก็เข้ารับการบำบัดกับนักบำบัดที่เดโบราแนะนำมานักบำบัดได้ให้เดวิดกรีดออกมาเพื่อปลดปล่อยความเจ็บปวดในอดีตทางด้านของเคทีก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับงานของเดวิดที่ทำมากนักแต่เธอก็เกิดสงสัยขึ้นมาว่าในกระเป๋าทำงานของเดวิดมันมีอะไรอยู่บ้างจึงแอบไปเปิดดูเธอก็พบกับเงินสดและสมุดที่มีรายชื่อลูกค้าในเวลาต่อมาเดวิดก็ได้ซื้อบ้านริมทะเลสาบอีกหลังซึ่งเดวิดและเคทีก็ได้จัดงานปาร์ตี้พร้อมกับเชิญญาติสนิทมิตรสหายมาร่วมงานเคทีได้มีโอกาสเจอเพื่อนบ้านที่กำลังตั้งครรภ์เธอเลยขอลูบท้องพร้อมกับพูดด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นว่าเธอเองก็กำลังจะมีลูกแต่ดูเหมือนเคที่จะกังวลที่จะบอกเรื่องนี้กับเดวิดเธอหวังอย่างยิ่งว่าเดวิดอาจจะเปลี่ยนใจอยากจะมีลูกหลังจากที่รู้ว่าเธอท้องแต่กลับตรงกันข้ามเดวิดโวยวายทำลายข้าวของพร้อมกับขอให้เคที่ไปทำแท้งและกับการที่เขาจะยอมหาให้เคที่ทุกอย่างที่เธอต้องการไม่ว่าจะเป็นบ้านรถหรือเงินทองแต่ขออย่างเดียวว่าอย่ามีลูกซึ่งนี่ก็ทำให้เคที่เสียใจมากเพราะเธออยากเก็บไว้วันต่อมาเดวิดก็ได้นัดหมอที่จะทำแท้งซึ่งเคที่ก็ยอมทำแต่ทว่าเดวิดกลับมีธุระด่วนเขาเลยต้องให้เคที่ไปทำคนเดียวจากนั้นเคที่กับเดวิดก็ได้นัดลอเรนและแฟรงค์สองสามีภรรยาซึ่งเป็นเพื่อนบ้านที่สนิทมาทานมื้อเย็นด้วยกันเคที่เธอดูเศร้ามากเธอร้องไห้จนมัสคาร่าเลอะดวงตาเต็มไปหมดลอเรนก็เลยปลอบใจเคที่โดยการชวนเธอสูบแป้งมันซึ่งดูเหมือนว่าแป้งมันจะทำให้เคที่หายเศร้าและ enjoy กับปาร์ตี้มากขึ้นหลังจากนั้นความสัมพันธ์ของเดวิดและเคที่มันก็แย่ลงเรื่อยๆเดวิดยุ่งกับงานส่วนเคที่อยากจะเข้าเรียนในโรงเรียนแพทย์แล้วเธอก็ทำสำเร็จแต่ดูเหมือนเดวิดนั้นจะไม่ค่อยดีใจสักเท่าไหร่เพราะเขาจะต้องห่างกับภรรยาจนในที่สุดเคที่ก็เรียนจบเดวิดก็มาร่วมงานรับปริญญาของเคทีและครอบครัวของเคทีก็ได้จัดงานปาร์ตี้ฉลองวันเรียนจบให้กับเธอซึ่งเคทีก็ enjoy มากๆยกเว้นเดวิดแล้วจู่ๆเดวิดก็ลุกพรวดไปหาเคทีแล้วชวนเธอกลับบ้านแต่เธอไม่ยอมกลับเดวิดโกรธมากเขาเลยกระชากหัวลากเคที่ขึ้นรถแล้วพากลับบ้านต่อหน้าต่อตาแม่กับญาติๆของเธอในภายหลังเดวิดรู้สึกผิดและพยายามขอโทษเคทีแต่ทว่าหลังจากนั้นความสัมพันธ์ของทั้งสองมันก็แย่ลงกว่าเดิมเข้าไปอีกเดวิดเริ่มทำตัวหยาบคายใส่เคที่มากขึ้นทุกวันแถมยังอายัดบัตรเครดิตที่เคยให้เธอใช้ ซึ่งเพื่อนของเคทีก็พาไปปรึกษาทนาย ทนายก็แนะนำว่าตระกูลของเดวิดนั้นได้ทำการลงลายลักษณ์อักษรไว้ว่ามรดกจะวางไว้ในกองกลางและถ้าใครจะเอาออกมาใช้ได้ก็ต้องได้รับการเห็นชอบจากสมาชิกคนอื่นๆทั้งนี้ก็เพื่อป้องกันสมาชิกที่ต้องหย่าร้างจะไม่สามารถแบ่งสินสมรสได้ถ้าเคที่หย่ากับเดวิดเธอจะไม่ได้อะไรเลยเพราะว่าเดวิดไม่มีสมบัติติดตัวเลยสักชิ้นในเย็นวันนี้เดวิดก็ได้ถามว่าวันนี้เคที่ไปทำอะไรมาซึ่งเคที่ก็ได้พูดเรื่องหย่ากับเดวิดและนั่นก็ทำให้เดวิดโมโหและทำร้ายเคที่จนเธอต้องหนีไปขอความช่วยเหลือกับลอเรนและทอสเพื่อนบ้านที่อาศัยอยู่ห้องตรงข้ามสุดท้ายเดวิดก็มาตามเคที่กลับไปวันต่อมาเคที่ได้ไปที่บริษัทและขอเลขาเข้าไปรอเดวิดในห้องทำงานแต่แท้จริงแล้วเธอกำลังหาหลักฐานบางอย่างเพื่อที่จะเปิดโปงครอบครัวของเดวิดซึ่งเธอก็เจอสมุดที่รวบรวมรายชื่อลูกค้าคนสำคัญที่ครอบครัวของเดวิดได้ทำธุรกิจด้านมืดด้วยกันหลังจากนั้นเคที่ก็ได้ส่งหลักฐานไปให้ตำรวจทางไปรษณีย์แต่ทว่าก็มีหนึ่งในตำรวจที่เป็นพวกเดียวกันกับครอบครัวของเดวิดมารู้เรื่องหลักฐานนี้เขาก็เลยสั่งให้ลูกน้องส่งหลักฐานนี้กลับคืนให้เจ้าของและนั่นก็ทำให้เดวิดได้รู้ว่าเคที่กำลังวางแผนหักหลังเขาซึ่งพ่อก็สั่งให้เดวิดจัดการเคที่ให้หยุดเปิดโปงพวกเขาซะหลังจากนั้นเคที่ก็หนีกลับไปอยู่กับครอบครัวแต่เธอก็ยังเสียใจเรื่องลูกอยู่เดวิดได้พยายามโทรตามเคที่กลับมาบ้านและสัญญาว่าเขาจะพยายามทำตัวให้ดีขึ้นเคที่ก็เลยตัดสินใจขับรถกลับบ้านในคืนนั้นเลยด้วยความที่เธอเมามากพี่ชายก็พยายามห้ามไม่ให้เคที่ขับรถแต่ทว่าเธอไม่ฟังพอเคที่กลับมาถึงบ้านริมทะเลสาบเดวิดก็ทำอาหารให้เธอทานแต่ทั้งสองก็ยังคุยกันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เคที่ก็เลยลุกหนีแล้วก็เอาขยะไปทิ้งและเธอก็ได้พบกับผ้าพันคอของเจ้าหมาของเธอที่มันเปื้อนเลือดอยู่ซึ่งเธอก็รู้ได้ทันทีว่าเดวิดฆ่าหมาของเธอเคที่เสียใจมากและต่อว่าเดวิดทางด้านเพื่อนบ้านก็ได้แอบมองไปทางบ้านของเดวิดและเคที่ราวกับว่าเธอมีลางสังหรณ์ว่าเรื่องร้ายๆบางอย่างอาจจะเกิดขึ้นจากนั้นเดวิดก็ขับรถไปหาพ่อที่บ้านพร้อมกับต่อว่าพ่อเรื่องแม่ของเขาเพราะว่าเขารู้มาตลอดว่าแท้จริงแล้วแม่ของเขาตายเพราะถูกพ่อฆ่าไปต่อหน้าต่อตาและวันนี้เขาก็ได้ทำเหมือนกับพ่อทำซึ่งพ่อก็งงกับสิ่งที่ลูกชายพูดว่าแล้วเดวิดก็เดินออกไปจากบ้านโดยเขาได้ทิ้งรถเอาไว้ซึ่งพ่อเขาสงสัยว่าทำไมลูกชายไม่ขับรถออกไปแล้วก็ตัดมาตอนที่เดวิดกำลังถูกสอบสวนว่าหลังจากคืนนั้นทำไมยังมีพยานหลายคนเห็นเคที่กลับไปที่อพาร์ตเมนต์แล้ววันถัดไปเคที่ก็ยังโบกแท็กซี่นั่งออกไปแต่หลังจากนั้นเคที่ก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยซึ่งหลังจากนั้นพี่ชายของเคที่ก็รู้สึกผิดมากเขาพยายามติดประกาศตามหาตัวน้องสาวโดยให้รางวัลถึง 15,000 ดอลลาร์จนกระทั่งผ่านมา 20 ปีก็ยังไม่มีใครพบกับเคที่ซึ่งเดวิดก็ถูกสังคมตั้งข้อสงสัยว่าเขาฆาตกรรมภรรยาของตัวเองและทำลายหลักฐานได้อย่างไร้ร่องรอยจนตำรวจหาหลักฐานมาเอาผิดไม่ได้หลังจากเคที่หายไป เดวิดก็ย้ายที่อยู่เขาพยายามซ่อนตัวไม่ให้ใครตามเจอเขาเริ่มแต่งตัวเป็นผู้หญิงและเริ่มสนิทกับเพื่อนบ้านที่ชื่อบัมในเวลาต่อมาเดโบราก็พยายามโทรติดต่อเดวิดแต่เดวิดไม่ยอมรับโทรศัพท์หรือไม่แม้กระทั่งจะโทรกลับหาเธอเลยจนเดโบราฝากข้อความขู่เดวิดว่าถ้าไม่ตอบข้อความเธอจะเปิดเผยความลับของเดวิดเดวิดก็เลยสอนให้บัมหัดยิงปืนจากนั้นเดวิดก็สั่งให้บัมไปฆ่าเดโบราถึงบ้านหลังจากนั้นเดวิดก็หายตัวไปจากชีวิตของบัมแต่บัมก็พยายามติดต่อหาเดวิดเพื่อจะขอเงินค่าจ้างตามที่ตกลงไว้เพราะตอนนี้เขาไม่มีเงินแม้กระทั่งจะซื้อข้าวกินแต่เดวิดก็ไม่ยอมรับสายจนในที่สุดบัมก็ฝากข้อความขู่ไว้ว่าจะแฉเดวิดถ้าไม่ยอมตอบกับข้อความหลังจากเดโบราเสียชีวิตจานิสอัยการคนใหม่ที่เพิ่งย้ายมาก็ได้รื้อคดีความของเคที่ขึ้นมาสอบสวนอีกครั้งจานิสได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าหลังจากเธอได้อ่านต้นฉบับนิยายของเดโบราที่มันยังไม่ถูกตีพิมพ์เธอก็มั่นใจอย่างยิ่งว่าเดโบราจะต้องรู้ความลับที่เดวิดฆ่าภรรยาของตัวเองเพราะเนื้อเรื่องในหนังสือนั้นมีเนื้อหาและตัวละครคล้ายๆกับชีวิตของเดวิดและทั้งสองก็ยังเป็นเพื่อนสนิทกันอีกมีความเป็นไปได้ที่เดวิดจะต้องฆ่าเดโบราเพราะว่าเขากลัวว่าเธอจะเปิดโปงเดวิดทางด้านของสแตนฟอร์ดที่ตอนนี้กำลังป่วยถึงกับเครียดที่เห็นข่าวเกี่ยวกับลูกชายของตัวเองจนเขาลุกขึ้นเดินออกไปข้างนอกโดยลืมลากถังออกซิเจนออกไปด้วยทำให้สายออกซิเจนหลุดและสแตนฟอร์ดก็สลบไปจากนั้นจานิสก็ได้พูดคุยกับสมาชิกทุกคนในครอบครัวของเดวิดเพื่อสืบหาความจริงส่วนเดวิดก็ได้จัดการลงมือฆ่าบัมเพื่อปิดปากในขณะที่บัมนั่งดูทีวีในห้องของเดวิดซึ่งก่อนหน้านี้เดวิดเห็นว่าห้องบัมไม่มีทีวีเขาเลยอนุญาตให้บัมเข้ามาดูทีวีในห้องของเขาได้ตามสบายพร้อมกับทิ้งกุญแจห้องไว้ให้บัมหลังจากเดวิดฆ่าบัมเขาก็แจ้งตำรวจพร้อมกับให้การว่าบัมบุกรุกห้องของเขาพร้อมกับปืนทำให้เขาต้องฆ่าบัมเพื่อป้องกันตัวเองทำให้เดวิดหลุดพ้นจากความผิดไปได้แต่ถึงจะเป็นเช่นนั้นคนที่มาฟังคำตัดสินในศาลก็ไม่มีใครเชื่อเขาและศาลก็ได้ถามเดวิดว่ามีอะไรจะพูดอีกไหมซึ่งเดวิดก็บอกว่าไม่มีและภาพก็ตัดไปในอดีตตอนที่พ่อของเดวิดเดินไปเปิดท้ายรถของเดวิดที่เขาทิ้งไว้แล้วก็ต้องตกใจกับสิ่งที่อยู่ในนั้นก่อนจะหันไปมองลูกชายที่เดินออกจากบ้านไปส่วนการตายของเดโบราก็ยังหาตัวฆาตกรไม่ได้และก่อนที่พ่อของเดวิดจะตายเดวิดก็ได้ไปเยี่ยมพ่อที่โรงพยาบาลพร้อมกับกระซิบข้างหูว่าเขาคิดถึงเคที่ทุกวันในปัจจุบันเดวิดก็ได้อาศัยอยู่ที่ฟลอริดาและยังคงทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์แล้วหนังก็ตัดจบไปขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็กดแชร์ให้จอนด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ